จะพาเฮียไปไหนเนี่ย
ร้านนี้เฮียต้องชอบแน่อ่ะดีถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ โห
และตอนนี้ค่ะคนแบกกุ้งและน้ำก็อยู่กันที่ข้าวแกงรสไทยพระรามห้า
เย
ใคร้ที่ชอบ Street Food แบบไทยๆรสชาติเด็ดๆมันๆถึงใจต้องร้านนี้เลยตามคอนเซปต์ร้านนี้มาเลยค่ะเฮีย้
เย เฮียบอกเลยเฮียเป็นคนหนึ่งที่ชอบข้าวแกงมากๆเพราะกินได้เรื่อยๆกินได้ไม่เบื่อด้วยนะ
อ๋อ เหมาะค่ะเฮียเนาะเพราะว่าข้าวแกงเนี่ยมันกินได้ทุกวันไม่มีเบื่ออยู่แล้วพร้อม่หรือยังล่ะ
ใช พร้อมมากๆเลย
ถ้าพร้อมแล้วก็ go ไปด้านในเลยค่ะ
ไป
และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่อีทเจ้าของร้านข้าวแกงรสไทยพระรามห้าเจ้าของฝีมือข้าวแกงรสมันๆในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะแม่อ
สวัสีดีค่ะ
ท แม่อีทสวยมากทำอาหารก็เก่งสวยก็สวยคุณแม่ร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ตรงนี้เปิดมา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ พศสี่เจ็ดค่ะ ยี่สิบปี
อยู่ตรงนี้ตลอดเลยไหมคะแม่อีท
ใช่ อยู่ตรงนี้ตลอดค่ะ
ลูกค้าที่มาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาชอบเมนูไหนมากที่สุดคะคุณแม่ที่ขายดีมากๆและลูกค้า request ตลอดเลย
ก็พะแนง เขียวหวานไก่
อ่า
เขียวหวานปลากาย ขนมจีนซาวน้ำ น้ำเงี้ยว น้ำยา ทุกอย่างใน ร้านเราอ่ะ อร่อยทุกเมนู
พูดง่ายๆว่าทุกเมนูค่ะถ้าคุณแม่บอกว่าอันไหนเด็ด
เมนู ที่เรามีก็คือ ห้าสิบ อย่าง
และโทษนะคะในร้านของคุณแม่ไม่ได้มีแค่ข้าวแกงเท่านั้นก็ยังจะมีก๋วยเตี๋ยวอ้อ
ยังมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวไข่ยางมะตูม เย็นตาโฟ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่โคตรอร่อย
เห็นได้จากหลายๆโต๊ะที่ลูกค้าสั่งคือเวลาหั่นปั๊บไส้ทะลักออกมาเขาการันตีว่าแน่นจริงๆคุณแม่ร้านคุณแม่เปิดกี่โมงคะ
ค่ะ เปิดหกโมงเช้าเลิกบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
เดี๋ยวนะเปิดตั้งแต่หกโมงก็นึ่งตั้งแต่หกโมงเลยเหรอคุณแม่
ค่ะ ประมาณเจ็ดโมงก็ลูกค้าเริ่มมากันแล้วค่ะแต่เปิดหกโมง
ค่ะ คุณแม่ทำไมถึงเลือกใช้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งคะ
แม่มีความรู้สึกว่าปรุงอาหารเนี่ยได้อร่อย รสชาติดี ใช้อันนี้แล้วมันไม่ผิดสูตรอะ ทุกวันนี้ที่แน่นก็เพราะว่าใช้ของดีแล้วก็ใช้น้ำปลายี่ห้อนี้อร่อยมากค่ะ
นี่ ได้ยินแล้วนะคะถ้าอยากให้ร้านแน่นตั้งแต่หกโมงต้องใช้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้ง
ใช้ตลอดเลยค่ะ
อาหารรสชาติไม่เปลี่ยนแล้วเวลาชิมไปน้ำปลานี่รสชาติเป็นอย่างไรบ้างคะคุณแม่
มันกลมกล่อมอะใส่ไปแล้วมันโอเคอะใช่ปะสำคัญ
อ่า อันนี้สำคัญมันไม่มันไม่โดดใช่ไหมคุณแม่
มันไม่โดด
ไม่เค็มโดด
มันนุ่มนวลอะ
การันตีแบบนี้แล้ว
ค่ะ
ต้องมาลองชิมกันนะคะข้าวแกงรสไทยพระรามห้าโดยแม่อีทยี่สิบปีการันตีความอร่อยรสแน่นตั้งแต่หกโมงเช้าค่ะขอบพระคุณแม่อีทด้วยเดี๋ยวให้คุณแม่อีทนะคะไปทำต่อเลยเก็บตังค์ไม่ไหวนะคะคุณแม่อยู่ตรงประจำที่แคชเชียร์ตลอดเลย
ค่ะ เยี่ยมมากค่ะคนแบกกุ้งเยี่ยมยอดที่สุดในน้ำปลาค่ะ
คนแบกกุ้ง เย้ เฮียข้างในคนเยอะมากเลยอะพร้อมยังอะ
พร้อมดิ
จัดปะ
ไปดิ
ลุยเด้ไป ขออนุญาตให้คนแบกกุ้งนะคะได้แทรกนิดนึงนะคะช่วงเวลาแห่งความสุขมีแผ่นป้ายห้าแผ่นป้ายหนึ่งในนี้มีกินฟรีหรือลูกค้าจ่ายแค่ครึ่งเดียวป้ายไหนดีคะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวกินฟรีกินฟรีใบไหนคะคุณแม่ใบไหนคะใบไหนคุณแม่คุณแม่คุณแม่ หนึ่งโอกาสสุดท้ายอันไหนดีคะอืม และโต๊ะนี้จะได้กินฟรี โต๊ะแรกประเดิมกินฟรีไปก่อนเลยนะคะนอกจากวันนี้คุณแม่ทั้งโต๊ะจะได้ทานฟรีแล้วเฮียแจกน้ำปลาให้กับลูกค้าเราคนละขวดเลยค่ะ วันนี้น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งนะคะขอคั่นเวลานิดนึงนะคะในการรับประทานอาหารอร่อยรสมันแบบนี้วันนี้เฮียแบกกุ้งและน้ำนะคะจะให้ร่วมสนุกกับการเลือกแผ่นป้ายว่าวันนี้โต๊ะของคุณพี่จะได้กินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวอ่าใครจะเป็นคนเลือกดีคะใบไหนดีลูกใบไหนอ่ะเดี๋ยวให้เฮียให้เฮียสับให้ก่อนโอ้โหใบไหนโอ้โหมองไม่ทันเลยใบไหนจ๊ะและมาแล้วขอให้โชคดีและวันนี้โต๊ะนี้จ่ายแค่ครึ่งเดียวเย้ สุดยอดและนอกจากนี้นะคะทางน้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งก็จะมีน้ำปลามามอบให้ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะเผื่อที่ว่าจะไปปรุงที่บ้านนะคะ ไม่คาวไม่เค็มโดดค่ะขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะคะ ยังไม่ทันสั่งเลยแต่เราก็อยากจะมอบความสุขตรงนี้ให้ก่อนนะคะอยากให้คุณพี่ได้มาทำการร่วมสนุกกันว่าวันนี้โต๊ะคุณพี่จะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวจัดมาเลยเลือกหนึ่งใบว่าจะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวติ๊กตอกกินฟรีกินฟรีเฮ้ยน่าใจเหรอคะคุณพี่หนึ่งสองเย้ ขอแสดงความยินดีด้วยคุณพี่สั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะนอกจากนี้น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งนะคะยังมีน้ำปลาขนาด สองร้อยมิลลิลิตร มามอบให้คุณพี่ด้วยนะคะไม่คาวไม่เค็มโดดค่ะ ขอบพระคุณค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่วันนี้น้ำปลาแท้ตราคนแบกกุ้งนะคะมามอบโชคให้กับลูกค้าใครที่สามารถจับได้ว่าใบไหนจะกินฟรีแสดงว่ามื้อนี้คุณพี่ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวแต่มันก็มีอีกหนึ่งใบที่ต้องจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งคุณเป็นผู้เลือกค่ะอ้าวจัดมาเลยมาเลยจ้าใบไหนดีคะกินฟรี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 หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมไปให้นะ อันนี้ กินฟร
กินฟรี
ี
ไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวโดยน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งขอบคุณค่ะ
ดวงดีมากอ่ะ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
รับไปด้วยนะคะกับน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งขนาด สองร้อยมิลลิลิตร ไม่คาวไม่เค็มดอกทุกเหยาะได้รสทุกหยดสะอาดคะ
ขอบคุณมากค่รับผม
ในแผ่นป้ายนี้นะคะจะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวลูกค้าเป็นผู้เลือกค่ะใบไหนดีคะห้าใบนี้อ้าวเฮียสับก่อนสับก่อนอันไหนดีคะ
ขออนุญาตสับครับ
ใบหลังเพราะฉะนั้นใบนี้โต๊ะนี้จะได้จ่ายแค่ครึ่งเดียว เป็นอาหารอร่อยไหมคะอร่อยเพราะเขาใช้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งและถ้าอยากให้อาหารที่บ้านอร่อยแบบนี้เราจัดให้เลยคนละหนึ่งขวดค่ะ
นี่ นี่ ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ขออนุญาตคั่นเวัลาสักเล็กน้อยนะคะน้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งในนี้จะมีกินฟรีทั้งโต๊ะจ่ายแค่ครึ่งเดียวหรือเฮียเขาจะจ่ายให้ร้อยหนึ่งขอให้โชคดีนะคะหนึ่งใบค่ะจัดมาเลยค่ะกินฟรีกินฟรีกินโอ้ยน่ารักและมื้อนี้เฮียแบกกุ้งเขาจัดให้นั่นก็คือจ่ายแค่ครึ่งเดี
บ คนละครึ่ง
ยวเย้ เฮียมอบเองเลย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะเพราะฉะนั้นเราแจกกันต่อเฮียพร้อมจะแจกหรือยัง
พร้อมมากๆเลยครับ
โต๊ะนี้จะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวดีคะกินฟรีกินฟรีเอ้าเอ้าเอ้ายังไงคะเฮียโต๊ะนี้เฮียทำยังไงเฮียเลี้ยงหนึ่งร้อยบาทค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับเจ๊
ขออีกหนึ่งขวดค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะคร
ทานให้อร่อยัค่ะขอบคุณค่ะ
บ
และตอนนี้เราอยู่กับลูกค้าอีกหนึ่งโต๊ะนะคะมามอบโชคให้เรามาดูกันนะคะว่าโต๊ะนี้จะกินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวค่ะเลือกเลยค่ะหนึ่งใบ
มา
which one free for this meal
โอเค
และโต๊ะนี้จ่ายให้ครึ่งหนึ่งเย้
ฮะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณนะคัะ
บขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะไปเฮียไปกันต่อเลยสวัสดีครับน้องชื่อน้อง
สวัสดีครับ
โดเรมอนน่ารักด้วยเดี๋ยววันนี้เรามีแผ่นป้ายให้น้องโดเรมอนจับนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่และน้องโดเรมอนมื้อนี้จะได้กินฟรีหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวโอเคเลือกจากเฮียได้เลยป้ายไหนดีครับกินฟรีกินฟรี
โดเรมอน อ่ะ อันนี้ใช่ไหมโอเค
และมื้อนี้เฮียแบกกุ้งของเรามื้อนี้ กินฟรี เย
ฟรีกินฟรีกินฟรีกินฟรี
้
ขอบคุณครับ
เย้และตอนนี้น้ำกับเฮียแบกกุ้งก็อยู่กันอีกหนึ่งโต๊ะค่ะเฮียพร้อมหรือยัง
พร้อมมากๆเลยครับ
พร้อมที่จะแจกหรือยังลูกค้าพร้อมหรือยังคะ
พร้อมเลยครับผม
ใบไหนเฮียใบไหนกินฟรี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 และตอนนี้
ใบโอเคใบนี้นะครับผม
เฮียจ่ายให้ร้อยหนึ่ง
อิ่มไหมเจ๊
อิ่มมาเด อิ่มมาเดโหแล้ววันนี้เฮียก็ใจถึงมากเลยนะไล่แจกทั้งความสนุกทั้งความอร่อยแบบ
มาก
non-stop แล้วคนก็แน่นทั้งวันเลย
ได้ใจถึงพึ่งได้เรื่องความอร่อยมันอยู่แล้ว
อ่า สุดยอด
เฮียสู้ตายเพื่อคนรักความอร่อยแน่นอน
และก็ที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณนะคะข้าวแกงรสไทยพระรามห้าที่ไว้ใจเลือกใช้น้ำปลาแท้ตาคนแบกกุ้งของเราแล้วก็ยังให้เฮียเนี่ยมาสนุกกับลูกค้าด้วยและที่สำคัญนะคะใครที่อยากได้น้ำปลารสชาติมันๆแบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่
ขอบคุณครับ
เซเว่น อีเลฟเว่น แมคโคร ท็อป โลตัส บิ๊กซี และร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือใครอยากจะร่วมแก๊งสนุกไปกับเฮียแบกกุ้งของเรานะคะ
มา
สามารถติดตามได้ที่ Facebook YouTube TikTok คนแบกกุ้งค่ะ
อย่า
วันนี้พวกเราลาไปก่อน เจอกันครั้งหน้า คนแบกกุ้ง เย
บายบายไปเจ๊ไป
้ ไปเฮีย